ตา วันนี้จะเล่าเรื่องอะไรอีกลูก ช่วงนี้ธรรมะเยอะจนปวดหัวแล้วนะ
อามา วันนี้สำคัญมากเลยนะ เรากำลังจะเล่าช่วงหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วทั้งโลกเปลี่ยนยังไง จนเข้ามาสู่ยุคธรรมะปลาย ยุคที่คนเป็นแบบยุคเรานี่แหละ อาม่า อาม่า ภาพแรกเลย คือนี้สิ้นสุดของพระโคตมพุทธเจ้า ใต้ต้นสาละคู่บานสว่างทั้งคืน พระองค์ตรัสว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม
โอ้ย ฟังแล้วน้ำตาจะไหล แต่ดูเหมือนพระองค์สงบมากนะลูก
ใช่เลยอาม่า เพราะแสงของพระองค์ไม่ได้หายไป แค่ฝากไว้ให้มนุษย์เดินต่อเท่านั้น หลังพระองค์นิพพานไม่นาน พระอรหันต์จัดสังคายนาครั้งที่หนึ่งท่องจำสุตตะวินัยกันตรงเป๊ะ แต่พอผ่านไป100 ปี สิ่งที่ไม่คิดว่าจะเกิดก็เกิด
ทะเลาะกันใช่ไหมลูก
ใช่ครับอาม่า เรื่องเล็กๆที่ไม่น่าเถียง เช่น จะเก็บเกลือไว้ข้ามคืนได้ไหม แต่กลับแตกเป็นสองฝ่าย จริงจัง โลกหลังไม่มีพระศาสดา เริ่มสั่น และตั้งแต่ตอนนี้อาม่าดูนะ พอผ่านไปหลายร้อยปี คำสอนยังอยู่แต่ใจคนเริ่มไม่เหมือนเดิม คนสวดเก่งขึ้น คนจำเก่งขึ้น แต่คนปฏิบัติน้อยลง
อ้าว เหมือนสมัยนี้เลย ต้องสวดแต่ไม่ฝึกใจ
อามาเข้าใจเร็วมาก ใช่เลย นี่คือธรรมเสื่อมรอบแรกจริงๆสงครามเริ่ม คนห่วงอำนาจ คำสอนโดนตีความผิด บางที่ใช้นามธรรมมาแสวงผลประโยชน์ โลกเริ่มมืดลง เหมือนเราจับพัดอาม่าปิดตาแล้วเดินยังไง อย่างนั้นเลย
อาม่าคงชนเสาไป3 รอบแล้วลูก
นี่แหละช่วงของเราตอนนี้ธรรมะปลาย อาม่า ฟังดีๆนะ ลักษณะยุคนี้คือ ใจมนุษย์อ่อนไหว หงุดหงิดง่าย สติหลุดเร็ว ศีลเสื่อม ความเห็นถูกผิดปะปน การบรรลุแบบโบราณทำแทบไม่ได้
โห งั้นแย่แล้วลูก
แต่เดี๋ยวก่อนอาม่า ยุคที่มืดที่สุด คือยุคที่แสงใหม่เกิดขึ้นง่ายที่สุดด้วย เพราะมนุษย์จะโหยหาความจริงแบบทันที ไม่อ้อมค้อม นี่แหละที่ทำให้คำสอนมหายานสายลึก โดยเฉพาะพระสัทธรรมปุณฑริกสูตรถูกเปิดขึ้นเหมาะกับยุคนี้เลย
ตา ฟังแล้วอาม่าสะเทือนใจนะ เหมือนโลกมันเดินห่างจากธรรมะเรื่อยๆ
แต่เพราะแบบนี้ไงอาม่า โลกถึงรอแสงใหม่ รอสิ่งที่จะช่วยคนยุคธรรมะปลายได้จริง และการมาของภัทรกัปพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้ากำลังจะเริ่มตรงนี้แหละ